นราธิวาส ได้มาร่วม เป็นเกียรติกับพิธีส่งมอบงาน และรับมอบงานของผู้การค่ายร151ครับก็ได้รับความ อนุเคราะห์เรื่องอาหารเรื่องกาแฟอย่างดีขอบคุณมากครับและขอขอบคุณพี่น้องพสบที่ สละเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ทุกคืนโต๊ะหน้าต้องมาจับจอง เป็นที่นั่งของนักร้องผู้ไร้ เวที คาราโอเกะ หยอดเหรียญเวียนไปทุกที่ นักร้องคนนี้ ยึดถือเป็นที่พักใจ ดนตรีบรรเลงเนื้อเพลงขึ้นรอ ศิลปินหน้าจอคืนนี้จะขอจองใหม่ ถ้าเสียงไม่หล่อลูกคอก็ไม่เอาไหน ต้องขออภัย ถ้าฟัง